ส่งมาให้โรงงานนั่นแหละโรงงานทำให้ผม
ตัวแรกเจ้าซุปเปอร์ครับผม อันนี้เป็นนกพี่ผมครับนกโคราชครับผม อยู่กับไอ้แล้วกัน
พี่ซื้อไอ้นี่
อันนี้ก็เจ้าซุปเปอร์ครับผม เป็นนกโคราชครับผม อยู่กับ ไอ้ผมนี่ครับพ่อของพ่อไอ้ผมนี่ครับ
เอาทำอะไรพี่
ประมาณ30ครับผม
ซื้อต่อทำอะไร
30 ปีแล้วครับ นี่ครับซุปเปอร์ครับผมยังไม่ทันขันเลยครับเอามาจากบ้านครับผม แต่ว่าอยู่บ้านนี่โอ้เก่งครับผมเพิ่นก็ว่าเก่งครับ เอาขึ้นจนได้อัน ตีไม้สาวไว้หมดแล้วครับ ตัวนี้ครับผมซุปเปอร์ครับ อันนี้เจ้าโชคครับผม เจ้าโชคครับผมตัวไม้ครับผม นี่ครับก็ที่เป็นตัว ที่สิ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ้งให้อาจารย์หลายๆท่านได้เบิ้งครับผมนกต่อครับผม ตัวนี้เจ้าโชคครับผม นี่ครับ อาจารย์เพิ่นว่าคักได้ครับผมตัวนี้ เป็นนก ภูเขาพิษณุโลกครับผม นกตัวนี้ครับผม นกภูเขาพิษณุโลกครับ ก็ว่าเป็นที่เด็ดอีกตัวหนึ่งครับผม ฝากติดตามด้วยครับผมเจ้าโชคครับผม เร็วๆนี้เดี๋ยวมีคลิปลงให้เบิ้งครับ เอาตัวต่อไปครับผมพี่น้อง อันนี้ก็เจ้าหลงมนครับผม เจ้าหลงมนเป็นนกไม้ครับผม นกไม้ตะวันลากแล้วครับ ลากซีหาเทียแล้วครับผมเอาทุกไม้เลยครับผม นี่ครับเจ้าหลงมน นะครับผมเป็นเฉลยครับผมเป็นนกเฉลย เป็นนกอยู่ แค่ไร้กระทุ่มแบนครับผมตัวนี้ นี่ครับ เจ้าหลงมน ตัวนี้ครับ เจ้าหลงมน ฝากติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวจะได้ลากให้เบิ้งครับผมเจ้าหลงมนนี่ครับ เป็นนก ตัวนี้เป็นนก5 เดือน6 เดือนครับ ขึ้นลากเอาทุกไม้ครับผม ยังไม่ทันจับเฉลยครับผมยังไม่มีเฉลยครับผม ฝากอาจารย์ติดตามด้วยนะครับผม เอาเบิ้งตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นเจ้าสีหมอกครับผม เป็นลูกผสมครับผม ลูกผสม ก้อยขาวครับผม แล้วก็มีละหูอมจันทร์บ่ครับเขาเอิ้น แต่ว่าหมานครับได้แต่เฉลยได้แต่ตัวดีๆครับผม เราเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นนก ฝึกครับผม นกฝึกคือกันครับผม นี่ครับ นกฝึกครับผม เอาครับผมเป็นริ้วแกมครับตัวนี้ แต่ว่าตาทรงเหลืองแน่ครับ ริ้วแกมครับผม คาลมมีเลยครับผม ตัวนี้เจ้าเข้มครับผม เอาอีกตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมครับผม กำลังฝึกครับผม ผมกำลังฝึกไว้ ลูกผสม ห้องขนมปลาเนี่ยแหละครับ ลูกผสม เจ้าทองพูนครับผม ลูกผสมครับผมตัวนี้ เป็นนกฝึกครับผม ตัวนี้ก็เป็น นกผมเฮ็ดไว้กำลังสิฝึกครับผมตัวนี้ เป็นนกกุกเดียวครับผมเสียงกลางครับผม นกกุกเดียวเสียงกลาง อันนี้ก็เป็นนกฝึกอีกครับตัวหนึ่งครับผม อันนี้เป็นนกกุกเดียวครับผม เป็นนกกุกเดียว เสียงน้อยๆครับผมตัวนี้ นี่ครับ อายุกรุงดีแล้วครับตัวนี้ สนับปีกกับพ่อเบิ้งได้ครับผม ใช้ได้เลยครับสนับปีกตัวนี้ ขุนพลกับ นี่ครับนกฝึก นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวได้ติดตามแน่นอนครับผม เจ้าโชคครับผม ไปเป็นที่เด็ดอีกตัวหนึ่งครับผมที่เด็ดบ่เด็ดเดี๋ยวรอชมกันพี่น้อง เดี๋ยวได้ขึ้นในเบื้องแน่นอนครับผม อันนี้ก็เป็น นก หัดต่อครับผม ว่าเป็นเก่งตัวหนึ่งเลยครับตัวนี้ แล้วก็เล่นลูกผสมอยู่ครับแต่ตอนนี้เขามา นกปลาแล้วครับ นกปลาลอยเลยครับผมคารมปลาลอย ครับอันนี้ก็นกปลาลอย เอามายังบ่ทันเอานกเลยครับ เดี๋ยวบ้านเก่งขนาดครับผม ครับ นกในขุนพลกะ นกเชลยยังบ่ทันถ่ายนะครับ อยู่ข้างนอกครับผม กรงชำอยู่ข้างนอกครับผม ว่างๆก็เข้ามาเล่นนำได้เด้อครับ เด้อครับผม อยู่ปากทางบ้านแพ้ว สมุทรสาครครับผม กับมื้อนี้ก็นกเขาภูตะวันก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ